ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆ มากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว ID พี่บอลนะครับ ตอนนี้เป็นเด็ก VP นะครับ ก็คือเด็ก VP นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่นะครับโอเค ID นี้เขาจ้างมาฟาร์ม24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่1ชั่วโมงนะ แล้วก็พี่รับฟาร์มนะครับ 12 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ 180 บาทนะครับ ขั้นต่ำนะ อ่ะนี่ครับ อันนี้พี่เพิ่งตื่นเลย เสียงก็จะน่าจะแปลกๆนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ID นี้พี่ทำอะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือการอัพเลเวลนะครับ อ่ะ นี่ มานี้นะครับ ก็ ดันเจ้า สุดตัวนี้นะครับ จนถึง 226 แล้วก็มาอัพรับตัวใหม่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า พระกากคืนนะครับพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวยังไงพี่จะให้พี่เขาหาชาร์ตรีเองนะครับ อ่ะ นี่เลย แล้วก็เรื่องเงินนะครับ พี่ฟาร์มไว้ประมาณเพิ่มมาอีก 15e นะครับ จาก 3e กลายเป็น 18e นะครับ ถามว่าทำไมได้เยอะนะครับ พี่ทำการเอา ID หลักลงด้วยนะครับ ก็เลยได้เยอะมากๆนี่เองนะครับ ID หลักพี่สามารถโซโล่ ไม่ใช่สามารถสิ ลงกับ ID นี้ได้ประมาณห้อง 114 นะครับพอตายพอดีห้อง 115 ไม่ได้ตีนะครับ ไม่ก็ ช่วงห้อง 114 เนี่ยว่าจะลงยากนะครับ เพราะว่า ถ้าเราฆ่าบอสไม่ตายเนี่ย เราจะได้ตังค์น้อยนั่นเองนะครับ บางทีพี่ก็ฆ่าไม่ตายเพราะว่า มันไม่ค่อยขี้นะครับ อ่ะไอ้นี้ก็ ทำเงินกันตามระเบียบนะครับ แล้วก็ได้เป็นการ ฟาร์มชาร์จไปด้วยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ 2,000 อันนี้ก็คือพี่ฟาร์มไว้ 1,500 นะครับ แล้วที่เหลือก็ได้ผลพวงจากลงดัน น่าจะประมาณนั้นนะครับ พี่จำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่า นั่งเล่นยาวๆนะครับ ตั้งแต่ประมาณช่วง 11 โมงยันตี 5นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ รูปแบบทีมใน ID นี้พี่มองว่าดีแล้วนะครับ เหลือแค่ passive นะครับ แล้วก็ การทำตัวครับดีๆนี่เองนะครับ พี่มองว่าถ้าใครไม่มีตัว รับ shiny หรือว่าตัวรับ passive ดีๆก็ทำเป็นตัวครับ passive ดีได้เลยนะครับ อย่าง ID นี้ก็ พี่มองว่าถ้าทำตัวละครเนี่ยแนะนำเป็นพวก shiny อ่ะสักตัวหนึ่งก็ดีนะครับอ่ะสำหรับของพี่เขานะ ถ้าใครมีทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ mythic พี่ได้เก็บไว้เพียบเลยนะครับอ่ะ ตรงนี้นะอ่ะนี่นะครับ part ไม่ค่อยออก ตรงนี้ก็เสียใจกับพี่เขาด้วยนะครับ สุ่มเกือบ วันนะครับ ก็มีช่วงเวลาที่ พี่พักมาสุ่มตัวละครด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก ID หนึ่งเลยนะครับ ไป โอเค มาต่อที่อีก ID หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ ID น้องคนนี้นะครับ เขามี DPC มาให้พี่ประมาณ1 ทีนะครับน่าจะ 1 1.54 หรือ 56 ทีนั่นแหละพี่เพิ่ม DPC ให้แล้วนะครับ แล้วก็ พี่ได้ทำการหาตัวเล่นมาให้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า ID น้องเขามี DPC ที่น้อยไปนะครับ น้อยไประดับหนึ่งเลย เพราะว่าการตีผลไม้ในแต่ละด่านเนี่ยมันยากนะครับ ถ้าเรามี DPC ที่น้อยนั่นเองนะครับ ก็ ทำให้พี่ไม่สามารถ หาของดีให้เขาได้มากนะครับ ก็ได้ทำการฟาร์ม shard ในดันนะครับ อัพค่า shiny ไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ฟาร์มผลไว้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องหินก็ฟาร์มไว้ได้เท่านี้นะครับ เพราะว่า DPC น้องเขาไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แล้วก็ฟาร์มตั๋วไว้ให้นะครับ เอา shard ไปซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ประมาณน่าจะ10ใบได้นะครับ10ใบ800นะครับที่เหลือเขามีอยู่แล้วได้ตัวนะครับอันนี้ก็ โชคดีของน้องเขานะครับ โดยรวมแล้วพี่มองว่าตัวละครน้องเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า ยังขาดอยู่นะครับ เรื่องการไอตัวครับ shiny นะครับ อย่างเจ้า ตัวครับตัวนี้ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัว Mystic shiny ตัวนี้ยังเก่งกว่าเลยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะตรงนี้นะครับ แต่ว่า น้องเขาได้พาสมอง3มาทำให้อัพเลเวลไม่ยากมากนี่นะครับ ก็ นี่ เขาขอมาที่ 2.4 ทีนะครับ แล้วก็จริงๆพี่อยากดันเวลต่อนะครับ แต่ว่าพี่มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับ เนี่ย ID นี้โชคดีนะครับ ก็คือตี Mythic ธรรมดาเนี่ยติดรัวๆเลยนะครับ นี่นะ ถ้าได้อีกหนึ่งตัว ก็ขาดแค่หินที่น้องให้น้องเขาคาบแล้วนะครับ แต่เอ้ยติดเรียบร้อยนะครับ น้องเขามีตัวเล่นหนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่า เรื่องหินน้องเขาน่าจะต้องฟาร์มเองนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้ลงดันไว้ให้นะครับ วุ่นวายกับรหัสพี่คนหนึ่งอยู่นะครับ ID นี้ก็เงินจากประมาณ100คิวพี่ฟาร์มให้ 2E นะครับ ถามว่าทำไมได้เยอะนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยพี่เอาไปลงกับรหัส ID หลักนะครับ ช่วงหนึ่ง รอบหนึ่งนะ ID น้องเขาน่าจะได้ประมาณ 100-200 คิวถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่า DPC น้องเขาน้อยมากนะครับแล้วก็ ID พี่อีกคนหนึ่งที่พี่รีวิวไปตอนแรกนะครับ มี เงินอยู่ 3E อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ ฟาร์มเงินรอบนึงเนี่ยได้ประมาณ 800 คิวถึง 1E นะครับ แล้วก็1กว่า E เลย ถ้าไปห้องไกลๆได้นะครับแบบ จุด key สำคัญคือเราต้องผ่าน 111 ให้ได้นะครับ หรือว่า100หรือว่า110เอ้ย111สิ จะเป็นห้องกดให้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ID นี้พี่มองว่าโอเคละโดยรวมนะครับ แต่ว่ายังขาดเรื่องครับแค่นี้นะครับ ถ้าน้องดูคลิปอยู่นะครับ พี่แนะนำให้ไปหาตัว Mystic Black Clover แล้วก็มาหาเป็น craft แอตตา shiny ได้นะครับ ยังพอเล่นได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ถ้าจะ craft นะครับ แนะนำให้รี passive ตัวนี้ก่อนนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับพี่ไม่อยากเสี่ยงตีตัวรับนะครับก็ถ้าเราอยากเสี่ยงก็จัดกันเองเลยนะครับโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมารีวิว ID ให้ทุกคนเห็นกันนะครับว่าพี่ทำอะไรไปบ้างนะครับพี่จะทำพวกฟาร์มเงินฟาร์มหินฟาร์มผลนะครับอย่างที่บอกเลยแล้วก็หาตัวละครนะครับเหมือนเป็นการเล่น ID ตัวเองนะครับก็ถ้าสมมติว่าเราจ้างพี่แค่12ชั่วโมงแล้วจะไม่จ้างต่อก็จะสามารถ ปั้น ID ต่อได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อยากจ้างพี่นะครับ rate ราคาอย่างที่บอกไปเลยนะครับรับ12ชั่วโมงขึ้นไปนะครับชั่วโมงละ15บาทนะครับไม่มีลดไม่มีเพิ่มนะครับอาจจะมีแถมนิดหน่อยแต่จะไม่ได้บอกนะครับโอเค นี้นะครับส่วนใครที่อยากจ้างนะครับ คิดดีๆก่อนนะครับคิดโดยรวมก่อนนะครับรูปแบบทีมเราเป็นยังไงนะครับของเรามีพอไหมมีเยอะพอไหมนะครับโอเคแล้วก็แนะนำให้ช่างอะไรวะให้จ้างช่วงอีเวนต์นะครับจะได้คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับต่อตัวเราเองด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ